เฮ้ย มึงจะตายหรือไง มันด่านั้นแล้วเนี่ย ฮะ ไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย
คุณคะ คุณคะ ช่วยส่งฉันไปโรงพยาบาลเด็กและแม่หน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้คนไข้อยู่ในห้องฉุกเฉิน กำลังรอฉันทำการผ่าตัดคลอดอยู่ค่ะ
ไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย หลบไป หลบไป กูรีบนี่
คุณคะ คุณคะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
น้องมีอะไรหรือเปล่า ทำงี้อันตรายมากรู้ไหม
พี่คะ พี่ช่วยส่งหนูไปโรงพยาบาลเด็กและแม่หน่อยนะคะ ตอนนี้คนท้องกำลังเสียเลือดมาก ถ้าหนูไปไม่ทัน เขาต้องแย่แน่ๆเลย ตอนนี้เวลาเหลือน้อยแล้วนะคะ
งั้นรีบไปขึ้นรถเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล พยาบาลคะ ตอนนี้หมอใกล้ถึงแล้วนะ ช่วยนำคนไข้เข้าห้องผ่าตัดด่วนเลยนะคะ ตอนนี้ทำยังไงก็ได้ให้คนไข้สบายใจที่สุด ขอบคุณค่ะ
คุณไม่ต้องกังวลนะ วันนี้รถไม่ติด แป๊บเดียวก็ถึงละ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฮัลโหลพี่
จู จูอยู่ไหน
ตอนนี้หนูกำลังเดินทางไปโรงพยาบาลอยู่ค่ะ คนท้องเสียเลือดมาก หนูต้องรีบไปทำการผ่าตัดทำคลอดค่ะ
ตอนนี้พ่อโรคหัวใจกำเริบ รถโรงพยาบาลกำลังพาพ่อไปที่โรงพยาบาลล้านนา จูรีบมาด่วนเลยนะ
ค่ะ
คุณครับ ข้างหน้าอีกนิดเดียวก็จะเป็นโรงพยาบาลล้านนา คุณจะให้ผมจอดที่นี่ให้คุณไหม หรือว่าคุณจะไปโรงพยาบาลเด็กและแม่ต่อ
ไปโรงพยาบาลเด็กและแม่ค่ะ คุณพ่อหนูตอนนี้ยังไงก็มีคุณหมอท่านอื่นที่ดูแลรักษาอยู่ แต่การผ่าตัดทำคลอด ตอนนี้มีแค่หนูคนเดียวเท่านั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หนูต้องรับผิดชอบต่ออาชีพของหนูค่ะ